นะครับก็ต้องเรียนว่าด้วยความยินดี เวลาที่สั้น8-9 เดือน แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงพี่น้องเป็นห่วง ตอนการศึกษา รัฐบาลเนี่ยเมื่อเห็นศักยภาพของจังหวัดปราจีนบุรี ก็คือต่อให้มีรถยนต์เนี่ย รถจักรยานยนต์ภาษีเหล่านั้นถูกส่งกลับมาพัฒนาตรงที่ จะเกิดการเชื่อมโยงในการขนส่งหรือระบบ โลจิสติก เรามีข้อกังวลมีข้อห่วงใยเรื่องอะไรจะถูกบันทึกไว้ทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นขอมีความเป็นไปได้ไหมมีความพร้อมแค่ไหนอย่างไร EC ก็เลยมา จ้างนะครับสามัคคีกันเพื่อ จังหวัดปราจีนบุรีซึ่งประกอบด้วยตัวเราลูกหลาน ทำให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลใดๆ
นะครับเดินทางปลอดภัยกินข้าวกินปลาด้วยกันนะครับช่วยกันครับพี่น้องครับ
เขาเรียกว่ามีการวางแนวถนน3จังหวัดเนี่ย380 เส้น
เล้าไก่นะยังนอนดมขี้ไก่ทุกวันเลยแล้วจะมาเอาลง
นะคะบ้านเราเป็นที่ทิ้งขยะ
ไม่รู้จักคนปราจีน ไม่ใช่คนปราจีนมาโดยตลอด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแทบทุกท่านมาอยู่ที่ปราจีนบุรี ไม่เกิน2 ปี ไม่ย้ายก็เกษียณนะครับ แล้ว
แล้วนะครับวันนี้ EC ไม่มีนะครับไม่มีอุตสาหกรรมที่เป็นประเทศฝรั่ง ญี่ปุ่นไม่มีแล้วเหลือใครครับเหลือแต่จีนเทา นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงแล้วท่านก็ไม่ยอมบอกนะครับเลขาธิการ EC ไม่ยอมบอก แล้วแบบนี้เราจะเอาหรือไม่เอา ไม่ ออกมาขึ้นมานี่ครับถ้าเราไม่เอาออกมาบอกเขาว่าเราไม่เอา ถ้า EC เป็นแบบนี้นะครับท่านไม่มีความชอบธรรมแล้วนะครับ แล้วคณะของท่านไม่มีความชอบธรรมยกป้ายสูงๆครับ ท่านมีความชอบธรรมในการที่จะทำงานแบบนี้ไหมวันนี้ครับ มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับท่านต้องรู้สึกละอายใจ อาจารย์ไม่ชอบธรรมอาจารย์อย่าพูดเลยครับวันนี้ผมถือว่าธรรมศาสตร์อาจารย์ต้องละอายใจแล้วนะครับอาจารย์ต้องละอายใจแล้วถ้าอาจารย์ไม่ชอบธรรมอาจารย์อย่ามาพูดเลย มันหมดเวลาของอาจารย์แล้ว
เพราะว่าประชาชนไม่เอา
วันที่ผมให้อาจารย์บอกกับประชาชนอาจารย์ไม่พูด
ประชาชนไม่เอา เมืองปราจีนไม่ใช่เมืองทดลองหนูทดลองยา
ได้ ไม่ลองใครนะครับ
หยุด EEC หยุด EEC
มาพี่น้อง ไม่ต้องไปเอา EC
อุตสาหกรรมไม่เอาอาจารย์อุตสาหกรรมมันเยอะแล้ว
พอเถอะครับอาจารย์
บ้านเมืองเราเป็นเมืองเกษตร
สงสารบ้านเรา
สมุนไพรเราไม่เอาเราไม่เอาบ้านเมืองเรา อันเอายังแก้ไม่ได้เลย
อาจารย์แก้อันเก่าให้ได้ก่อน
แล้วพระปงแม่น้ำพระปงก็เน่าเสียแล้วเอาอันเก่ามาจะยัดเยียดเราอีกเหรอ ไม่เอาไม่เอา
เชิญมาด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้
นะครับมาคัดค้านนะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าจังหวัดอื่นนะครับพี่น้องไม่เชื่อเวลา ไปปราจีนบุรีของเราเนี่ยเสียโอกาสไปถึงไหนครับ ว่าที่เราจะมีโอกาสยื่น นะครับ หนังสือเนี่ยครับวันนี้ผ่าน ท่านผู้ว่าการจังหวัดปราจีนบุรีของเราไปถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยเพื่อให้พิจารณาจังหวัดปราจีนของเราเนี่ยมีส่วนร่วม EEC นะครับพวกเราเนี่ยรอเวลานี้มานานนะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าถ้าหากเราพลาดโอกาสนี้ไปเนี่ยเราก็จะรอโอกาสเนี่ยอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะครับก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่ เห็นด้วย และไม่เห็นด้วยนะครับเราก็เคารพใน ความคิดเห็นของทุกท่านนะครับส่วนหนึ่งของพี่น้องของเราที่มาวันนี้ เรามีใจเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้จ้างมาเรามาด้วยใจ นะครับเราพร้อมกันมาที่จะยื่นหนังสือในวันนี้นะครับส่วนความเห็นต่างเราไม่ว่ากันนะครับขออย่างเดียวครับเราคิดต่างได้แต่อย่าแตกแยก
กุลธรรมเพื่อนรักผมนี่ก็จะได้ยื่น หนังสือ ถึงนายกรัฐมนตรีหรือรักษาการ ท่านภูมิธรรมเวชยชัย ผมไปยื่นเรียบร้อยแล้ว คัดค้านอะไรรู้ไหมพี่น้อง การโยกย้าย ซึ่งผมมองว่าไม่เหมาะสม ไปยื่นเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมา คนที่ทำงานให้กับบ้านกับเมืองเราเนี่ย เราก็อยากจะเห็นคนดีๆ
หมดนะครับ EEC เข้ามานะครับ คนที่คัดค้านเขาศึกษา EEC หรือไม่ กลายเป็นว่าคนที่คัดค้านนะครับ เขารักปราจีนบุรี หรือว่าเขาไม่รักปราจีนบุรีครับ ส่งคำตอบรักปราจีนหรือไม่หรือว่าไม่
ขอฝากให้พวกเรานะครับ ว่าการมาวันนี้เราไม่ได้ บังคับมาเรามาด้วยจิตใจเราเป็นคนปราจีนนะครับก็ขอให้พวกท่านนะครับมาวันนี้ เมื่อนะครับด้วยสิ่งดีๆเพื่อจะให้พี่น้องเราได้มานะครับท่านที่เราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ว่าลงมา
ครับ
ว่ามันมีผู้ประกอบการอะไรบ้างผมเนี่ยแชร์เป็นผมมาให้ เกือบทุกวันนะที่ออกไปแล้วที่เรามี ไม่เป็นข้อการกลางแล้วก็
ให้ลูกหลาน ได้เป็นสิ่งที่ยังประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม รวมทั้งความมั่นคง วันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณ พวกเราทุกคนนะครับ ผมรับปากว่า หนังสือทุกฉบับ ไม่ว่าจะมาจากฝ่ายเห็นด้วยหรือ สถานการณ์จังหวัดนี้ เพื่อแสดงจุดยืน เรื่องของ ความต้องการของพี่น้องประชาชน ในเรื่องของการพัฒนา จังหวัดปราจีนบุรีในรูปแบบของ EEC ผมในฐานะเป็นข้าราชการ ก็จะเป็น ผู้รับหนังสือนะครับซึ่งหนังสือที่จะยื่นต่อท่านนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรี เพื่อจะ ไปพิจารณา ว่าจังหวัดปราจีนบุรี มีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไร ซึ่ง ก็อยากฝากพี่น้องว่า ในบ้านเมืองของเรานั้นมีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่เห็นต่าง เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของคนที่เห็นต่าง เราคงต้องอธิบายความเข้าใจพี่น้องประชาชนเหล่านั้น ในสิ่งที่พี่น้องเห็นต่างจะมีข้อกังวล เราก็ต้องรับฟัง ในส่วนของพี่น้องที่เห็นด้วย และพี่น้องที่เห็นต่างล้วนแล้วแต่เป็นพี่น้อง
สวัสดีนะคะดิฉันนวโรจน์ ปรักมสิทธิ์นะคะเป็นผู้อำนวยการสำนักแผนภาพรวม สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ตรงนี้เนี่ย ใน ต้องบอกว่าบทบาทหน้าที่ของ EEC ทำวัตถุประสงค์ในการเข้ามาดำเนินงานเนี่ยจะมีอยู่2ข้อด้วยกัน2ข้อคือ1 ชักชวนให้เกิดการลงทุนในพื้นที่ เพราะฉะนั้นการลงทุนในพื้นที่ทุกคนเนี่ยจะคิดว่าเป็นการลงทุนของต่างชาติที่เข้ามา แต่จริงๆแล้วการลงทุนในพื้นที่เนี่ยจะเป็นทั้งคนต่างชาติแล้วก็คนในประเทศเราเอง เพราะฉะนั้นการลงทุนไม่ใช่อุตสาหกรรมอย่างเดียว มันจะเป็นการลงทุนทั้งทางด้านอุตสาหกรรม ทางด้านบริการ ทางด้านการแพทย์ ทางด้านดิจิทัล เพราะฉะนั้นในส่วนพวกนี้เนี่ยจะเป็นการลงทุนซึ่งเราบอกว่าเป็นการลงทุนที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด จะบอกว่าผลกระทบเป็นศูนย์เนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนี้น้อยที่สุด ประการที่สองที่เราเข้ามาที่การดำเนินงานบทบาทของ EEC นะคะ ประการที่สองของเราก็คือเป็นเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน วิธีการในการยกระดับตรงนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการซึ่งเราจะต้องเชื่อมประโยชน์จากการลงทุนที่เรานำเข้ามาในจังหวัดของเราแล้วเนี่ยมาเชื่อมกับตัวชุมชนเอง หรือผลประโยชน์ที่จะกระจายสู่ชุมชน ที่เมื่อกี้เนี่ยที่ถามนะคะ ก็คือเราจะเอาข้อคำถามต่างๆเนี่ยไปสะท้อนแล้วก็นำไปเพื่อการวางแผนการจัดการ ถ้าในกรณีที่ปราจีนบุรีได้รับการอนุมัติให้เข้าเป็นหนึ่งในจังหวัดในหนึ่งจังหวัดในพื้นที่ EEC เพราะฉะนั้นในส่วนนี้จะไม่สูญเปล่า ในการวันนี้ที่มาจะเป็นเรื่องของการจัดทำความเห็นก็คือมาเสนอแนะให้ชาวบ้านเนี่ยหรือว่าให้พื้นที่กับชุมชนเนี่ยมาเสนอแนะว่าเขาต้องการอยากจะได้อะไรหรือมีปัญหาอะไรที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แล้ววิธีการตรงพวกนี้จะไปนำเสนอให้กับรัฐบาลอีกทีหนึ่ง รัฐบาลจะพิจารณาว่าปราจีนบุรีเนี่ยจะเป็นพื้นที่ EEC หรือเปล่านะคะ เป็นพื้นที่ EEC อีกหนึ่งจังหวัดหรือเปล่า ถ้าได้จะมีขั้นตอนก็คือเราจะเอาข้อคิดเห็นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือว่าข้อที่คาดหวังของพวกท่านที่อยากจะเป็น อยากจะมีอยากจะได้ตรงนี้เนี่ยเอามาวางแผนในการพัฒนาต่อไปค่ะ
อันนี้คือมาฟังความคิดเห็นของประชาชน
ถูกต้องค่ะ
ค่ะจะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับประชาชน
ถูกต้อง
ครับสำหรับโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษของ EEC เนาะก็ต้องบอกว่ามันก็ เป็นนโยบายของภาครัฐนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนมีเหรียญสองด้านเนาะก็คือด้านดีกับด้านไม่ดีเนาะ ด้านมืดด้านดำก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าสำหรับปราจีนบุรีนะครับ ผมจะมองตรงที่ว่า วันนี้ถ้า EEC มันเข้ามาหนึ่งเลยก็คือ EEC เป็นกฎหมายพิเศษเนาะซึ่งชาวบ้านยังไม่รู้นะครับ เป็นกฎหมายพิเศษ ซึ่งออกมาจากคำสั่งของคสช.นะครับ แล้วก็มาแปลงร่างนะครับ แปลงร่างกลายเป็นพรบเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือ EEC ที่เราเรียกกันติดปากนะครับ ก็อันนี้นะครับเนื่องจากกฎหมายตัวกฎหมายเองมันเป็นตัวกฎหมายที่ต้องเรียกว่าเป็น สั่งคสช.เนาะเป็นกฎหมายของเผด็จการนะครับ ซึ่งในตัวกฎหมายของร่าง EEC เองก็เช่นเดียวกันครับ มันเป็นกฎหมายที่ต้องเรียกว่า ให้ความเหลื่อมล้ำนะครับ ให้ความเหลื่อมล้ำกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี โดยเฉพาะ เมื่อ EEC มาเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือวันนี้ ปราจีนบุรีของเราต้องยอมรับก่อนว่ามีโรงงานเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ เกิดขึ้นมากมายแล้วก็เต็มพื้นที่ไปหมดนะครับ มีทั้งโรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย โรงงานเถื่อนนะครับ แล้วก็โรงงานที่ เรียกว่า กฎหมายเนาะแต่ปรากฏว่าการดำเนินกิจการของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินกิจการตามพรบตามระเบียบนะครับที่ได้รับอนุญาตได้ อันนี้ก็สร้างผลกระทบฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับปราจีนบุรีเองนะครับก็ต้องบอกว่า ถ้า EEC เข้ามานะครับชาวบ้านเองก็ยังไม่รู้เลยว่า EEC คืออะไรหนึ่งนะครับปัญหาสองก็คือหน่วยงานราชการเองเท่าที่ผมได้สัมภาษณ์นะครับได้ไปพูดคุยนะครับหน่วยราชการเองก็ยังไม่ทราบจริงๆว่า EEC เนี่ยคืออะไรแน่ๆนะครับ เมื่อทุกคนไม่ทราบในเรื่องนี้ว่า EEC เป็นอะไรนะครับแล้วเราเอา EEC เข้ามาในจังหวัดเราเนี่ยเราถามว่าถ้าเราจะรับใครสักคนหนึ่งเนาะเข้ามาอยู่ที่บ้านเราเราควรที่จะทำความรู้จักกับเขาก่อนไหมวันนี้ปรากฏว่าชาวจังหวัดปราจีนบุรีไม่รู้จัก EEC เลยว่าคืออะไรแต่สิ่งที่ EEC จะนำเข้ามาก็คือหนึ่งนะครับคนที่จะได้ประโยชน์เริ่มต้นเลยก็คือในทุนที่ขายที่เนาะ ขายที่ดินนะครับวันนี้ราคาที่ดินอาจจะสูงขึ้นแต่ผมต้องถามว่าราคาที่ดินที่สูงขึ้นเนี่ยเป็นที่ดินที่อยู่ในมือของใครส่วนใหญ่แล้วก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ การที่จะสร้าง infrastructure หรือสาธารณูปโภคพื้นฐานที่จะเข้ามาเนี่ยครับวันนี้เราบอกว่าถ้ามี EEC บ้านเราจะเจริญบ้านเราจะมีถนนหนทางนะครับก็ต้องย้อนกลับไปว่าแล้ว EEC ที่3จังหวัดที่เกิดขึ้นวันนี้เกิดผลสัมฤทธิ์อะไรบ้างซึ่ง5ปีที่ผ่านมานะครับต้องมีการทำเวทีในการที่จะ เขาเรียกว่าแถลงความสำเร็จเนาะ5ปีก็ยังไม่แถลงวันนี้ผ่านมาถึงปี6 8 ปีแล้วนะครับก็ยังไม่มีผลสัมฤทธิ์อะไรเกิดขึ้นแม้แต่อย่างเดียวฉะนั้นเองนะครับถ้า EEC เข้ามาในจังหวัดปราจีนบุรี ชาวปราจีนจะได้อะไรในคำถามผมต้องบอกว่าปราจีนแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับถ้า EEC เข้ามาเปิด ครอบคลุมทั้งจังหวัดนะครับด้วยกฎหมายพิเศษก็สามารถตั้งโรงงานได้ที่สำคัญเลยก็คือการเปลี่ยนผังเมืองเนาะซึ่งชาวบ้านจะไม่รู้นะครับว่าถ้า EEC เข้ามาครอบด้วยกฎหมายพิเศษ EEC สิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือเปลี่ยนผังเมืองรวมของปราจีนบุรีทั้งหมดนะครับให้เป็นผังเมือง EEC นะครับฉะนั้นผังเมือง EEC มันมีความพิเศษอะไรความพิเศษของเขาก็คือตรงไหนที่ติดขัดเขาสามารถแก้ไขด้วยตัวพรบ EEC ได้เลยนะครับไม่ต้องฟังเสียงประชาชนก็ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับซึ่ง ถ้า EEC เข้ามาก็คือลิดรอนสิทธิของประชาชนที่อยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีเราไม่สามารถที่จะเรียกร้องอะไรได้อย่างเช่นผังเมืองแดงขาวซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมชั้นดีพื้นที่อนุรักษ์เราก็สามารถใช้ โครงการของ EEC เนาะ ด้วยการที่ใช้ผังเมืองตัวนี้นะครับ สามารถยกเลิกคำสั่งต่างๆ ยกเลิกผังเมืองตั้งโรงงานได้เลย แล้วก็ประกอบกับวันนี้นะครับ ถ้าเราไปดูนะครับ ไปดูร้อยละเกือบ 99% ของจังหวัดปราจีนบุรี ไม่มีโรงงานที่เป็นญี่ปุ่น ยุโรป อเมริกา หรือเกาหลีใต้ประเทศอื่นๆเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่เข้ามามีอย่างเดียวก็คือประเทศจีนนะครับ เป็นทุนจีน เนี่ยวันนี้ครับทุนจีนเราก็ต้องกลับไปดูว่าทุนจีนมีกี่โรง ทุนจีนมีกี่โรง ที่มีนะครับ ใช้คนงานที่ไหน นะครับ อย่างเราที่เราตรวจทุกวันนี้นะครับ บางโรงมีคนงาน 500 กว่าคน พอเราตรวจแล้วเนี่ยครับ ปรากฏว่ามีคนไทย นะครับ คนพม่า 500 กว่าคนที่เป็นแรงงานนะครับ มีคนไทย 1 คน มีคนจีนนะครับ มีคนจีน 10 กว่าคนที่เป็นผู้บริหารนะครับ เป็นคนที่ทำงานเป็นวิศวะอยู่ในนั้น ถามว่าเรื่องเนี้ย ประชาชนปราจีนจะได้อะไรในเรื่องของแรงงานหนึ่งแล้วก็ไม่ได้อีกแล้วนะครับ
นี่นะครับปราจีนบุรี ที่ได้รับ การพัฒนาจากอุตสาหกรรมนะครับ มา เป็นเวลาระยะเวลายาวนานตั้งแต่ประมาณปี 2532 นะครับจนถึงวันนี้นะครับปราจีนบุรีมีโรงงานทั้งสิ้นนะครับเกือบ900 โรงงานนะครับ มีทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับ มีโรงงานประมาณสัก 90% อยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีและอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ ซึ่งวันนี้ EEC กำลังจะขยายมาที่2อำเภอนี้ นะครับ ซึ่งวันนี้เราเองผมในฐานะที่ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับ มีกลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่อยู่ในเครือข่ายของสหกรณ์เกษตรอินทรีย์ในอำเภอกบินทร์บุรีเนี่ยถึง 9 กลุ่มนะครับ 9 ตำบล หลังจากนั้นนะครับ เราก็พัฒนาเรื่องเกษตรอินทรีย์ไปสู่เรื่องทำปลูกพืชสมุนไพรนะครับ การขยายพื้นที่ ไปสู่ อำเภอต่างๆ วันนี้มีเกษตรกรมากกว่า 200 รายนะครับ วันนี้ผมคิดว่าปราจีนบุรีเรามีของดีมากพอที่จะพัฒนาในฐานทรัพยากรจังหวัดของเรานะครับ เรามีทุเรียน อร่อยนะครับ เป็นทุเรียน GI นะครับ ที่ได้มูลค่าสูงนะครับ มีส้มโอที่
การยอมรับว่ารสชาติก็มีกำลังขอขึ้นทะเบียนนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้ มาบเหียงนะครับ เป็น GI เช่นกันนะครับ เรามีกุ้งแม่น้ำอร่อย เรามี แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมธาราวดีสระมรกตพุทธบาทนะครับมีการแห่งชาติเขาใหญ่เรามีการแห่งชาติทับลานนะครับก็ มีแหล่งพันไม้ นะครับ ที่เป็นแหล่งสำคัญของประเทศอย่างน้องเชือโอ๊กน้องเต่า นะครับ เรามี แหล่งเพาะเลี้ยงปลาน้ำจืด ที่บ้านสร้างขนาดใหญ่มากนะครับ วันนี้ผมคิดว่าปราจีนบุรีพร้อม มากพอที่จะพัฒนาด้วยฐานทรัพยากรด้วยศักยภาพตัวเองนะครับ วันนี้โรงงาน ทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กมีคนงาน
ไม่เพียงพอนะครับ วันนี้คนงานต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นพม่า ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือลาวนะครับ เต็มจังหวัดของเราไปหมดนะครับ วันนี้โดยเฉพาะ โรงงานจีนที่เข้ามาทีหลังเมื่อช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับ เต็มไปด้วยโรงงานที่ธรรมาภิบาลค่อนข้างต่ำนะครับ เป็นโรงหลอม เป็นโรงขยะ เป็นโรงงานที่ไม่ค่อยใส่ใจคุณภาพชีวิตของคนงาน แล้วก็คนงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นพม่า แล้วก็คนงานที่มีคุณภาพก็จะเป็นคนจีนนะครับ มีการจ้างคนไทยน้อยมาก เพราะฉะนั้นการพัฒนาแบบนี้นะครับ ผมคิดว่ามันไม่ยั่งยืน และสุดท้ายเราก็จะเหลือแต่มลพิษ แล้วก็ซากปรักหักพังนะครับ วันนี้ผมคิดว่าคุณภาพชีวิตของชุมชนท้องถิ่น เราจะได้อะไรจากการที่ EEC ขยายมาที่จังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับ
แต่ไม่มีโอกาส เมื่อเรามีโอกาสเราอย่าขัดแย้งกันเลยค่ะนะคะ เรามาคุยกันแล้วก็รับสิ่งที่ดีๆนะคะ ในความเป็น EEC เศรษฐกิจพิเศษให้กับจังหวัดปราจีนบุรีดีกว่า
ที่เรามา
ทั้งที่รู้ว่าไปทำไม่ได้ยังพูดอยู่
ยื่นหนังสือนะครับผ่านท่านผู้ว่าการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับไปถึง
เมื่อปี 2518 บริษัทใจกล้าของญี่ปุ่น
ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
เขามาสำรวจนะครับ
เรา ในนามพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ทุก กิจกรรมการใช้น้ำของแม่น้ำบางปะกงหรือแม่น้ำปราจีนบุรีตรงนี้จุดนี้ต้องมีอ่างเก็บน้ำทั้งหมด
สนับสนุน ให้มี EEC ภายในจังหวัดของเรานะครับเพื่อ
12 อ่าง
พี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับจะได้มีงานทำ
จนแล้วจนรอดตอนนี้เพิ่งสร้างได้แค่ 6 อ่างครับ
นะครับมีรายได้ขึ้นมาภายในจังหวัด เนื่องจาก
อีก
จังหวัดปราจีนบุรีของเราเนี่ย
6 อ่างสร้างไม่ได้ครับพอจะก็สำรวจครับมาย้อนกลับไปนะครับว่าที่เราอยู่มาทุกวันนี้นะครับเราอยู่
GDP อยู่ลำดับที่ 4 ของประเทศไทยผมอมรินทร์เลียนศรีครับประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอประจันตคาม
ประชาชนในพื้นที่ ในเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับ
อันนี้อยากให้มี EEC ไหมเห็นด้วยไหม
อยากให้มีเห็นด้วยครับเห็นด้วยที่มาเห็นด้วยนะครับ
ค่ะ
เราไม่ได้บังคับคนมาครับเรามาด้วยความสมัครใจอยากให้ปราจีนเรามี EEC ครับ
ท่านชื่ออะไรคะ
ผมก็ นายสนิทกุลธรรมนะครับอดีตกำนันตำบลเกาะลอยประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดปราจีนบุรีอุปนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยครับ ครับก็มาทำ
มาทั้งหมดกี่คนคะ
ก็มาก็เกือบ200 คนนะครับเกือบ200 คนที่จริงก็ไม่ได้ ก่อกลุ่มไม่ได้ประชาสัมพันธ์มาด้วย พวกเราอยากได้ EEC ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีของเราครับ ผมมายื่นหนังสือผ่านท่านผู้ว่าประชูรักษาการนายกรัฐมนตรีครับเพื่อให้มีโครงการ EEC ในจังหวัดพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีเพื่อประโยชน์ของประชาชนในจังหวัดปราจีนจะได้รับประโยชน์นะครับเรา มั่นใจว่าคนที่เขาได้วิเคราะห์หรือได้สำรวจแล้วว่าเป็นโครงการที่ประชาชนน่าจะประโยชน์แน่นอนครับ